นับจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา อุตสาหกรรมไม้ยางพาราได้พัฒนาและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และนับวันจะทวีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเกิดประโยชน์โดยตรงต่อตัวเกษตรกร ที่แต่เดิมมีรายได้จากน้ำยางเพียงอย่างเดียว โดยในแต่ละปีจะมีการโค่นต้นยางประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสาม แสนไร่ และจะมีปริมาณไม้ยางป้อนสู่อุตสาหกรรมไม้ยางเฉลี่ยประมาณ หกถึงสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีซึ่งราคาไม้ยางพาราแปรรูปทุกประเภท มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น เพราะประเทศจีนต้องการไม้ยางพาราของไทยมากถึงร้อยละเก้าสิบ
วันนี้ตลาดกลางยางพาราที่เรามีอยู่ห้าตลาดวันนี้เราทำสำเร็จแล้ว เราสามารถที่จะ แก้ปัญหาราคายางตกต่ำจาก แต่เดิมยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาเป็นไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมและเราคิดไปข้างหน้า เราฝันว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะวันนี้คือให้ทุกคนพอใจวันนี้เราทำสำเร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับผลผลิตยางเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกตลาดกลางเรามีที่เดียวของโลกมีหน่วยงานของรัฐบางส่วนของกองทุนแล้วก็ มีเอกชน คิดที่จะสร้างตลาด เพื่อที่จะใช้แนวทางของตลาดกลางยางพาราของของของเรา สิ่งนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเราประสบผลสำเร็จที่สุดแล้ววันนี้ เมื่อทุกคนสามารถที่จะทำงานแทนเราได้นะจุดนี้ เราก็พร้อมที่จะคิดทำสิ่งใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร ซึ่งเราคิดว่าสวนยางมีอยู่อีกส่วนที่ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ค่อนข้างมากให้เกษตรกรคือไม้ยาง วันนี้เรากลับมามองที่ไม้ยางแล้วเราควรจะ ตั้งเป็นจุดศูนย์กลางตั้งเป็นตลาดขึ้นมาเพื่อที่จะ บอกให้สองคนนี้มาเจอกันก็คือผู้ซื้อกับผู้ขาย นะโดยเราเป็นตัวกลาง เราเป็นตัวกลางถ้าสองคนนี้มาเจอกันได้เมื่อไหร่จุดเริ่มต้นของตลาดกลางไม้ยางก็จะ เกิดขึ้นอาจจะเริ่มขึ้น จากเล็กน้อยก่อนผมอาจจะใช้ที่ หน่วยงานของราชการก่อนเป็นจุดที่เชิญผู้ซื้อเข้ามาประมูลนะครับก็อาจจะเป็นของศูนย์วิจัยยางสุราษฎร์อาจจะเป็นของตลาดกลางยางพาราสุราษฎร์ธานีที่มีสวนยางอยู่ ผมก็จะโค่นแล้วก็นำเข้าเข้ามาประมูลมีการจัดเกรดไม้ยางต่างๆเมื่อสิ่งเหล่านี้เริ่มขึ้นได้จากจุดที่หนึ่งเกษตรกรก็จะขยายของเขาตัวขยายตัวของเขาเองจากจังหวัดสุราษฎร์อาจจะเป็นนครชุมพรประจวบสงขลาตรังก็จะกระจายไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเวลามีการซื้อขายมีคำสั่งซื้อมาจากต่างประเทศจากประเทศจีนตอนนี้เราประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศจีนใช้ไม้จากของเราเพื่อใช้ในการก่อสร้างแต่ว่าสำคัญคือเราหาวัตถุดิบให้โรงงานไม่ได้ กำลังการผลิตของโรงงานมีมากวันนี้โรงงานมีมากมหาศาลในภาคใต้ในทางภาคตะวันออกมีประมาณสี่ร้อยกว่าโรงโรงงานไม้ยางนะถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้สองคนนี้มาเจอกันเมื่อไหร่โรงงานไม้ยางเขาก็จะมีวัตถุดิบเกษตรกรก็จะได้ประเทศชาติก็จะได้เพราะเราส่งออก
เป็นการดีสำหรับผู้ประกอบการเราจะได้กำหนดไว้ได้ชัดเจนดีกว่า ดีกว่าเราจะไป เที่ยววิ่งหาซื้อซึ่งการวิ่งหาซื้อเราก็กำหนด เวลาแน่นอนไม่ได้ว่าเราจะได้ไม้ตรงนั้นมาไหมตรงนี้มาไหมหรือว่าตลาดล่วงหน้าบางที ไม้ราคาสูงต่ำมันก็ไม่แน่นอนถ้าสมมติว่าเราวิ่งหาซื้อเองเนี่ยเราจำเป็นต้องมัดจำไม้ต้องทำสัญญากันกันไว้หลายวันแต่ถ้ามีตลาดตรงนี้เราสามารถเช็คได้เป็นเพียงเวลาไม่กี่วันเราก็ได้มีไม้เข้ามาโรงงานได้ครับ
ชาวสวนที่จะขายไม้ยางต่อไปกับจะมีตลาดกลางยางพาราที่ต้องการขายไม้ครับนะจะมีราคาที่ดีจะไม่ถูกเอาเปรียบ จะ โอกาสคนกลาง เราต่อไปเราก็จะได้ราคาที่ดีกว่านี้
เกษตรกรสิ่งที่เกษตรกรจะได้จากตลาดไม้ยางก็คือราคาที่เขาพอใจจะบอกว่าเป็นธรรมไม่เป็นธรรมมันขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเขาพอใจเมื่อไหร่นั้นคือความเป็นธรรมนะครับเกษตรกร เมื่อมีผู้ซื้อมากขึ้นโดยที่เกษตรกรยังยังเป็น ยังมีเท่าเดิม เพราะว่าผู้ซื้อสามารถที่จะมองเห็น การประเมินราคาในการประเมินไม้ยางในภาพของสวนยางโดยที่เราขึ้นทางเว็บไซต์ เพราะทุกคนที่อยากจะซื้อไม้ยางโรงงานมีสี่ร้อยกว่าโรงที่อยากจะซื้อไม้ยางณวันนี้สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิก เพื่อที่จะประมูลไม้ยาง
สถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรหลังจากประสบความสำเร็จในการใช้ตลาดกลางยางพาราบริการซื้อขายวัตถุดิบจนได้รับความเชื่อถือและเป็นที่นิยมในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมยางพาราแล้วก็ได้มีแนวคิดเรื่องอุตสาหกรรมไม้ยางพาราซึ่งจะเติบโตขึ้นในอนาคตโดยแนวทางในการซื้อขายนั้นมีความสำคัญมากและควรมีมาตรฐานเดียวกันเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ซื้อและผู้ขายอย่างที่ตลาดกลางยางพารา
คนที่จะขายสวนยางวันนี้หนึ่งที่เคยคุยให้ฟังบ่อยๆก็คือหนึ่งคือ หมดหน้ากรีดแล้วใช่ไหมเปลือกเปลือกยางหมดแล้วกรีดจนทำลายเปลือกไปหมดแล้วคือจะขายอายุประมาณยี่สิบห้าปียี่สิบหกปีเท่านั้นก็จะหมดแล้ว คือแล้วก็คนที่สองที่เรา จะบอกได้ก็คือคนที่ต้องการ เดือดร้อนเรื่องเงินใช่ไหมครับต้องการใช้เงินด่วนต้องการใช้เงินไปซื้อโน่นซื้อนี่ก็จะขายสวนเพราะฉะนั้นสองชุดนี้ก็จะอยากจะขายสวนยาง แล้วเราก็จะเป็นตัวกลางให้ โดยโดยโดยเราไม่ได้เป็นหน่วยงานที่ทำกำไรเพราะหน่วยงานเราแค่ ออกไป สัมภาษณ์ออกไปสำรวจออกไปวัดปริมาตรไม้แล้วเมื่อมีการตกลงเซ็นสัญญาเราก็จะจ่ายเงินให้เกษตรกรไปก่อนเหมือนกับ การซื้อขายยางในตลาดยางณวันนี้
การจัดชั้นมาตรฐานไม้ยางพาราระดับแปลงเกษตรกร ข้อมูลที่เราต้องใช้ในการจัดชั้นมาตรฐานไม้ยางเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการซื้อขายผ่านตลาดกลางไม้ยางพาราประกอบด้วยข้อมูลหลักๆสามด้านคือ หนึ่ง เรื่องของปริมาณไม้ สอง เรื่องของคุณภาพไม้ สาม เรื่องของการเข้าไปดำเนินการสำหรับในเรื่องของปริมาณไม้ยางพาราเราก็จะดูเรื่องของขนาดเส้นรอบวงลำต้นความสูงของต้นยางพาราจำนวนต้นต่อไร่ความสม่ำเสมอของต้นและก็เนื้อที่ปลูกส่วนในเรื่องของคุณภาพไม้ เราจะดู สำรวจความเสียหายของสภาพหน้ากรีด และดูเรื่องของพันธุ์ยางพารา ในเรื่องของการเข้าไปดำเนินการจะดูเรื่องของเส้นทางการคมนาคมขนส่ง เรื่องของสภาพพื้นที่โดยโดยทั่วไป และเรื่องของพิกัดที่ตั้งแปลงหลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูล มาคำนวณด้วยสูตร ซึ่ง เป็น รูปแบบโมเดลที่เราได้สร้างไว้แล้ว ผลที่คำนวณออกมาก็จะได้เป็นการจัดชั้นมาตรฐานของไม้ยางพาราซึ่งเราสามารถจัดชั้นได้ทั้งหมดเป็น สิบหก ชั้นมาตรฐาน ก็คือมีตั้งแต่ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ และก็มี หนึ่ง บี สอง บี จนถึง สี่ บี มี หนึ่ง ซี จนถึง สี่ ซี หนึ่ง บี ซี สอง บี ซี จนถึง สี่ บี ซี ซึ่งความหมายของแต่ละชั้นมาตรฐานยกตัวอย่างถ้าเป็นชั้นหนึ่งหมายถึงแปลงยางแปลงนั้นให้ปริมาณไม้ยางที่สูงมาก ชั้นที่สอง สาม สี่ก็ให้ปริมาณไม้ที่ลดหลั่นลงมา ความหมายของ A ก็คือแปลงนั้นไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของ การเข้าไปดำเนินการและก็เรื่องของคุณภาพไม้ความหมายของ B คือแปลงนั้นมีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าไปดำเนินการเช่นอยู่ห่างไกลเส้นทางคมนาคมหรือต้องผ่านสวน หลายๆแปลง สำหรับ C ก็คือข้อจำกัดด้านของคุณภาพไม้เช่นสภาพหน้ากรีดเสียหายมาก จนต้องเสียไม้ ส่วนของรอยกรีดออกไป ส่วน บี ซี ก็คือมีข้อจำกัดทั้งในเรื่องของปริมาณ เรื่องของคุณภาพและการเข้าไปดำเนินการ
การมีตลาดกลางไม้ยางพารา ทำให้ผมชาวสวนยางมั่นใจ ในการขายไม้ยางพารามากขึ้น เพราะว่าทางรัฐ ส่งเจ้าหน้าที่มาประเมิน ไม้ยาง อาจจะขายได้ดีกว่าราคาที่เราคิดไว้
หลังจากที่พี่น้องเกษตรกรร้องขอหรือมีความประสงค์ที่จะขายไม้ผ่านตลาดกลางไม้ยางพารา เราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ของเราออกไปดำเนินการวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางรอบลำต้น สุ่มวัดประมาณ หนึ่งร้อย ต้น ดูความสม่ำเสมอของต้นยาง นับจำนวนต้นยางต่อไร่ อายุยาง พันยาง สำรวจสภาพหน้ากรีด และก็วัดพิกัด จี พี เอส ไว้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาประเมินจัดเป็นชั้นมาตรฐานดังที่ผมกล่าวมาแล้ว หลังจากเมื่อเราได้ชั้นมาตรฐาน เราก็จะนำข้อมูล ของรายชื่อเกษตรกร พิกัดที่ตั้ง และก็ชั้นมาตรฐานเหล่านี้ประกาศบนเว็บไซต์ของตลาดกลางไม้ยางพารา เพื่อให้ผู้ที่สนใจมาเสนอราคาในการประมูลไม้ยางต่อไป
ในมุมมองของของผู้ที่วิ่งซื้อไม้นะครับ ผมว่าปัญหาที่เราเจอมาในอดีตเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยว่าที่ไหนจะจะขายไม้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่เราต้องการปริมาณขนาดนี้ใครจะขายให้เราได้ สิ่งที่มองมองเห็นว่าเป็นเป็นข้อดีนะข้อแรกเลยเนี่ยทำให้เราบอกคนที่ต้องการขายได้ว่าเราต้องการไม้ไม้ประมาณเท่านี้ แล้วคนที่ต้องการขายก็จะโชว์มาให้เราเห็นว่าเขาก็มีไม้เท่านี้ แล้วก็มานั่งคุยกันว่าเราจะใช้เมื่อไหร่ตัดเมื่อไหร่เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นข้อดีข้อแรก นะครับ แล้วส่วนอีกข้อหนึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยทุกวันนี้การซื้อขายเนี่ยเราซื้อขายผ่านคนกลาง ถ้าเจอคนกลางที่มีความเที่ยงธรรมก็ยังโอเค แต่บางครั้งมันไม่ใช่ นะครับแล้วราคามันก็ไม่นิ่ง แล้วปัญหาแทรกซ้อนก็ เจอเยอะเยอะมากนะครับแต่ถ้าเราได้สามารถไปสัมผัสกับเกษตรกรผู้ขายโดยตรงเนี่ยผมว่าตรงนี้เราจะได้สิ่งที่เป็นธรรมมากกว่ากันเยอะ
ถ้ามีตลาดกลางไม้ยางพารามันจะดีกว่ามาสำหรับชาวสวนนะ แต่ก่อน ผมก็เคยโต้โดนกดราคามาเลยเหมือนกัน อาจจะสามเส้นมาได้เพียงสักสองเส้นอะไรแบบนี้ ครับผมว่า ถ้าได้คนของรัฐมาช่วยตรงนี้ก็รู้สึกว่าดีมาก
เราจะได้รู้ว่าราคาที่แท้จริงของเรามันเป็นยังไง จากจากจากนั้นถ้า มีการตกลงกันเรียบร้อย ทางตลาดกลางไม้ยางพาราจะแจ้งมาทางเรา แล้วก็ให้เราไปติดต่อทำสัญญากับเจ้าของคนซื้อไม้หรือว่าลงเลื่อย จากนั้นเป็นต้นมาเราก็สามารถที่จะเซ็นสัญญาแล้วก็นัดวันเข้าทำการตัดโค่น แล้วก็รับเงิน โดยที่ว่าไม่โดนกดขี่หรือว่าไม่โดนโกงเงินแล้วก็ไม่โดนกดราคา
ทั่วโลกวันนี้ทุกคนอยากจะซื้อไม้ยาง เพราะว่าไม้ยางรักษาโลก ไม้ยางไม่ได้ทำลายโลกเหมือนไม้อื่นๆ ถ้าเราโค่น ไม้ในป่าถ้าเราทำลายโลกนะวันนี้สิ่งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะวันนี้สภาพแวดล้อมที่แปรปรวนก็เกิดจากการทำลาย ไม้ที่เกิด จากป่าธรรมชาติ วันนี้ถ้าเราสามารถที่จะดูแลเรื่องไม้ยางเพื่อไปทดแทนไม้ธรรมชาติได้นี่คือสิ่งที่ถูกต้องแต่ทุกอย่างมันต้องมีกระบวนการที่ที่เราดำเนินการไปตามขั้นตอนนะวันนี้เพื่อที่จะบอกว่า ไม้ยางจะเป็นไม้ที่สำคัญที่สุดในโลกในต่อไปเพราะว่าเราสามารถปลูกทดแทนได้เราโค่นเสร็จแล้วก็เราก็ปลูกขึ้นมาใหม่ทดแทนปีต่อไปรุ่นต่อไปก็จะจะมีการปลูกทดแทนต่อไปครับ
ตลาดกลางไม้ยางพาราจึงเป็นอีกทางเลือกในการบริหารจัดการด้านการตลาดระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายด้วยราคาที่เป็นธรรมโดยสำนักงานตลาดกลางยางพาราทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดำเนินการอย่างเป็นระบบและครบวงจร